พอถึงคืนที่สามครับ คืนนี้ ลุงแกก็ทำงานปกติ ก็คือเข้างานในเวลาหกโมงเย็น ไฟในออฟฟิศที่อยู่ข้างป้อมยามเนี่ย เปิด แล้วก็เห็นเงาคนเดินไป เดินมา ได้ยินเสียงเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่อยู่ภายในห้อง ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ลอยไป ลอยมา และในขณะนั้นนะครับ มือของลุงที่จับลูกบิดประตูอยู่นั้นน่ะ มือของลุงก็ได้ปล่อยกับลูกบิดประตู จนทำให้ลูกบิดประตู มีเสียงดังแกรกๆและทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาหาลุงครับ ลุงก็เห็นว่า หน้าของผู้หญิงคนนั้นอะ ขาว ซีด ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นแดงก่ำผู้หญิงคนนั้นหันมาหาลุง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็